สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่น้องทางช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บอง楂 อินดี้ทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งวันที่ผมได้ออกมานะครับเยี่ยมชมเครื่องเสียงนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่เครื่องเสียงธรรมดานะครับ ผมมาถึงสำนักงาน ทวีชัยโปรโมชั่นหรือครับหรือทวีชัยภาพยนตร์นะครับ เป็นบ้านของเสี่ยจันเลยครับผมนะครับ กำลังจะจัดงานบวชลูกชายนะ เดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์ก่อนนะครับ สัมภาษณ์เจ้าภาพใหญ่ก่อน เจ้าภาพใหญ่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กำลังเตรียมงานอะไรเนาะนี่
งานบวชลูกกับหลานครับ
งานบวชลูกกับหลาน
ครับผม
บวชพร้อมกันเลย
3 องค์เลยครับ
3 องค์เลย
ลูกคนหนึ่งแล้วก็หลาน2 คนครับ
หลาน2ลูก 1อ่ะ
ครับผม ครับ
บวชวันที่เท่าไหร่ครับ
บวชวันที่8ครับ
8
ครับผม
แต่จัดงานรู้สึกว่าจะหลายวันอยู่นะ
หลายวันครับหมดไปซื้อของไปแสนกว่าแล้วนะ
<laughs> มีมหรสพอะไรสมโภชด้วยไหม
วันคืนวันที่7กลางวันวันที่7มีรถแห่วงวารีศิลป์ครับ
อ๋อกลางวันวันที่7รถแห่วารีศิลป์
ครับผมแล้วหลังจากแห่ก็ จะมาเรียกขวัญนาคโดยรถแห่วารีศิลป์โดยอาจารย์โอมครับ
อ่ะครับผม
แล้วก็พอตอนคืนขึ้นเวทีใหญ่ครับมีเวทีดนตรีครับ
อ๋อมีเวทีดนตรีด้วยครับแล้วมีหนังไหม
ครับผม วันที่7อาจจะมี2จอครับแต่วันที่ 8นี่มีประมาณ6จอครับ
วันที่ 7ก็คือมีเหมือนกัน
มีครับจำปีกับอุดม sound
อาจจะ2จอแต่วันที่8คือเพิ่มมาอีก
ครับ วันที่8ก็ตอนนี้เข้า6จอแล้วครับ
คร่าวๆ6จอ
ครับ
แล้วบวชวันที่9
เอาบวชที่8ที่คือบวชเสร็จก็ตอนคืนมีหนัง
อ๋ออ่ะครับผมบวชเสร็จก็คือตอนคืนสมโภชด้วยหนัง
ใช่ครับ ครับผมตอนเช้าก็ตักบาตรเสร็จ
ครับโอ้โห อ๋ออ่ะ
ตอนเช้าวันที่9นะ
ครับผมที่บ้านเสม็ด ตำบลเสม็ด
ใช่ครับตำบลเสม็ดครับ
อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับพี่น้องนะครับ
ใช่ครับ
บ้าน
ที่จริงแต่ก่อนบ้านนี้มันชื่อบ้านโคกเพชร
บ้านโคกเพชร
ตำบลเสม็ด
ตำบลเสม็ดเนาะ
ครับ
ครับผม ก็อ่ะก็นี่แหละที่สำนักงานเลยสำนักงานในรถหนังครับนะครับ ช่วงนี้ก็คือหนังของตัวเองก็พักให้คนอื่นมาสมโภชแทน
ใช่ครับของตัวเองลงไม่ได้
เพราะเราเป็นเจ้าภาพเลยเนาะ
ใช่ครับลงไม่ได้
มันจะวุ่นวายในงานอะ <laughs> ฮะ
ใช่ครับ
ก็อนุโมทนาบุญกับลูกของเสียจันแล้วก็หลานด้วยแล้วกันครับ
หลานครับหลาน2 คนครับ
หลาน2 คนแล้วก็ลูก1 คนครับ อ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยววันนี้มาก็ กำลังเตรียมงานเนาะ
ใช่ครับเตรียมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ครับ โอ้โหดูครับสถานที่
เมื่อวานคนมาโกนผมเต็มเลย
เอาทำไมได้โกนผมเร็วจังครับ
คือโกนเมื่อวานวันนี้ผมให้เดินกราบผู้เฒ่าผู้แก่เหมือน
อ๋อประเพณีที่นี่
ประเพณีโบราณครับผม
ของที่นี่เนาะ
ครับ
คือโกน แล้วก็เดินกราบ
เดินกราบครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
ครับผมครับ
เป็นประเพณีของที่นี่
ใช่ครับ
ประเพณีโบราณของ
คือที่จริงเขาก็เป็นประเพณีมานานแล้วแต่ภาคหลังไม่มีคนทำไง
แถบนี้ อ๋อ
ผมเลยย้อน
อ่ะ
ให้ลูกไปอยู่วัดเดือนกว่าแล้ว
ครับผม เลยย้อนประเพณีเก่าๆ
ครับผม
ให้เขาได้ซึมซับเนาะ
ใช่ครับ
ให้เด็กรุ่นใหม่เขาได้รู้กันครับผมอ่ะตามนี้ครับวันนี้ญาติพี่น้องก็มาเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวมาแล้วก็สัมภาษณ์ระบบเสียงเจ้าของเสียงก่อนแล้วกันครับผมของใครนี่อุดมซาวบ่เอามาเจอตัวเป็นๆได้คุยกันแบบเต็มระบบแล้วแหละวันนี้นะครับผมมาอาจารย์สวัสดีครับผม
อุดมซาวครับ ครับผม
อ่ะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ
ครับก็ผมก็อุดมนะครับผมก็แนะนำ
อุดมหรืออุดมซาว
เครื่องเสียงก็จะเรียกว่าอุดม sound ครับผม
อุดมซาวเนาะเล่นเครื่องเสียงมานานยังไง
เล่นมานานยังส่วนมากไม่ได้เล่นนี่ก็ไม่ได้เล่นครับแค่เปิดฟังเฉยๆชอบ
อี ชุดเปิดฟังเนี่ยนะอาจารย์
ครับผมก็จะ
คืออาจารย์ชอบเครื่องเสียงมานาน
คือชอบครับเป็นความฝันตั้งแต่เด็ก
อ่า
อยากมีหนังเป็นของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยแบบ
อ่า
ตอนเด็กๆมันเป็นความฝันพอเราโตมาเรามีงานทำมีหน้าที่
อ่า อ่า ครับผม
แล้วเราก็พอมีทุนทรัพย์ที่จะซื้อแล้วก็เริ่มต้นจาก
ครับ
กลางแจ้งนี่แหละครับ
อืม
ครับผม
ปัจจุบันคือมาอยู่บ้านแล้ว
อยู่บ้านครับ
คือตอนนั้นที่ผมเจออาจารย์ครั้งแรกคืองานศพของคุณพ่อเนาะถูกไหม
ครับผม ครับผม
ที่มาถ่ายทวีชัยนี่แหละใช่ไหมเป็นญาติกันเนาะ
ครับผม
งานศพของพ่อแล้วก็ตอนนั้นก็คือตอนนั้นอาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ไปทำงานที่ต่างจังหวัดอยู่
ครับผม
พอคุณพ่อเสียอาจารย์ก็มาอยู่บ้าน
ครับผม
มาทำหน้าที่แทนคุณพ่อ
ครับผม
ก็เลยแบบได้อยู่กับเครื่องเสียงเต็ม
ก็คือเครื่องเสียงเรามีอยู่นานแล้วแหละครับแต่เราทำงานแต่พอพ่อเสียตอนนี้กิจการปลาเราก็ต้องรับช่วง
อ่า อ่า มาดูแลแทนมารับช่วงต่อ
ต่อจากแก ครับผมก็เลยได้มาอยู่บ้านแล้วก็ มีงานเราก็พอได้รับออกเล่นๆครับผม
อืมครับผมอ่ะ ถ้างั้นเราไปดูระบบของอาจารย์ดีกว่าปะ
แต่ระบบ เสียงก็จะออกแนวสไตล์บ้านๆนะครับผม
ครับผมอ่ะมามีอะไรบ้างครับอาจารย์วันนี้แนะนำแบบให้ FC เขาได้รู้จักเลย ผมไอ้ที่ผม คลิปที่แล้วที่เราไปเจอกันบ้านอะไรนะ
บ้านหนองหัวลิงครับหนองมะเขือ
น้องหัวลิง เขาถามว่าเขาชอบเครื่องเสียงอาจารย์ติดต่ออาจารย์ได้ยังไงเดี๋ยวเราค่อยให้เบอร์ให้อะไรให้ Facebook ในการติดต่อเครื่องเสียงแล้วกัน
ได้
วันนี้มาชมระบบแบบ คุยกันแบบวันนั้นเปิดเพลงคุยกันแบบแทบจะไม่รู้เรื่องเลย
ครับผม
วันนี้เราจะคุยแบบให้พี่น้องได้ชมกันว่าอาจารย์ใช้อะไรบ้างอาจารย์เริ่มแนะนำเลยครับผม
ครับผมตัวคอนเทนเนอร์เราก็ใช้ของ Marani ครับ
ครับ
รุ่น AES ครับผม
อาจารย์รุ่นนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ตัวนี้ ตอนเขาออกตัวแรกๆน่าจะอยู่ประมาณ18,000นะครับ ครับผมเมื่อประมาณ
18,000 อันนี้ preset คืออาจารย์เซตเองเลยไหม หรือว่าให้
ตอนนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรครับก็คือฟังที่หูก็ทำเอาที่หูเลยครับ
คือเรา
ยังไม่ได้ทำอะไรเมนยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างครับ
อ๋อคือเราฟังของเราเองแต่ว่าน้ำเสียงมันชอบตามใจเราหรือเปล่า
ครับผมฟัง ครับผมครับ
ก็คือยังไม่ได้จูนอะไรแบบเต็มระบบ
ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยครับ
อ๋ออ่ะ มาตัวต่อไปครับอาจารย์
ครับ mix ก็จะเป็น XR ครับ
XA
ไมค์ลอยก็จะเป็น Shure ก๊อปครับผม
จริงบ่อาจารย์
ก๊อปแท้ๆครับผม
จริง
<chuckles>
อาจารย์พูดตลกหรือพูดจริงดิ
ตัวนี้เป็นก๊อปแท้ๆครับแต่เสียงก็
ก๊อปแท้ๆใช่ไหม
โอเคอยู่ครับ
โอเค
เสียงหนาดีครับรุ่นนี้ถือว่า ตั้งแต่ใช้มาก็มีตัวนี้นะครับที่จบกับตัวนี้
ที่จบใช่ไหมสำหรับอาจารย์นะ
ครับผม ครับผม
อาจารย์ถือว่าตัวนี้จบเลย
ครับผม
โอเคมา ขุมพลัง
กลุ่มพลังก็แต่ละงานก็จะเห็นว่าของเราจะใช้ แต่ละงานก็ไม่เหมือนกันครับ ครับจะสังเกตเห็นแต่วันนี้เราใช้ ทับ 9,200 Pro ขับโลครับ
ขับโล
ครับผม
ข้างละกี่ใบ
ข้างละ4ครับผมโหลดที่2โอห์ม
ข้างละสี่ ครับผม
ครับผมวอเทค 5,000 ก็ขับกลางแหลมครับผมเราเล่นเป็น2ทาง
เอ้า อาจารย์ทำไมอาจารย์เอาตัวนี้ขับกลางแหลมแล้วเอาตัวนี้ขับโล
ในสไตล์ผมว่า เนื้อของตัวนี้จะดุดันกว่านะเพราะว่าผมต่อไฟตรงไม่มีหม้อดึงไฟไม่มี step อย่างเขาครับ
คืออาจารย์คิดว่าทาร์ปเนี่ยมันจะได้ลูกที่ดีกว่า
ครับผม แล้วคืองานของเราจะอยู่ในละแวก หลังคาอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ต้องใช้เสียงเบสที่ รุนแรง ผมว่าทาร์ปก็น่าจะเอาอยู่ครับ
อาจารย์ก็เลยใช้ Vortex 5,000 RMS ขับกลางแหลม
กลางแหลมครับ
แล้วมีตอนที่เราเจอที่บ้านหนองหัวลิงอาจารย์ใช้ power ตัวไหน
ของ
Microtech
ไมโครเทคครับ
มีกี่แท่นตัวนั้น
ตัวนั้นเป็นของพี่ชายครับมีอยู่ประมาณ8แท่น
อ๋อ
ครับผม
ก็แล้วแต่งาน
ก็แล้วแต่งานครับแล้วแต่ว่าจะยกตัวไหนไป
อ๋อ โอเคครับผมแต่ว่ามี power ให้เล่นพอสมควร
ก็ หลายหลายแบรนด์ครับ
ไม่ธรรมดาได้ทั้งงานอ่ะ
ถือว่า หลายแบรนด์เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นพวกเพื่อนพวกพี่อย่างเงี้ยเขาใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ สลับแลกเปลี่ยนกันใช้อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
ก็คือดึงกันไปดึงกันมา
แล้วมันจะเป็นข้อดีคือหนึ่งเราได้รู้จักน้ำเสียงของแต่ละแท่นถูกไหม
ครับผมใช่ครับ
ว่ามันให้ประสิทธิภาพเสียงเป็นยังไง
ครับผม
แจ๋วเลยครับผม ไปที่ตู้ดีกว่าครับอาจารย์ ตู้ใบใหญ่มากนะครับวันนั้นก็ยังไม่ได้สอบถามเลย ตู้เป็นสูตรอะไรนะอาจารย์
ตู้ตัวนี้ผมก๊อป ของ BV ครับ
ก๊อปของ BV มา
ครับผมถ้าของแท้ต้องเป็นของ
ออกแบบแต่ว่า
SPM เท่านั้นครับ
แต่ว่าอาจารย์มาออกแบบ
ครับผม
รูปร่างหน้าตาเอง
ครับผมข้างในก็ดัดแปลงนิดหน่อยครับ
ข้างในก็ดัดแปลงด้วย
ครับผม
อันนี้คือให้ใครตีให้หรือตีเอง
ตัวนี้เป็น พี่ชายอยู่ทางชลบุรีตีให้ครับ
อ๋อ เป็น BV เนาะ
BV ครับผม
BV 18 นิ้ว
18 นิ้วครับผม
แต่ผมมองว่าทรงมันใหญ่ผมนึกว่าที่แรกผมนึกว่า21นะเพราะดูตู้มันใบใหญ่ไง
<laughs>
โลโก้ก็เป็นของตัวเองเลยครับ
ครับผม
นะฮะอุดม sound นะครับผมนะ ดอกลำโพงครับอาจารย์
ดอกลำโพงตัวนี้ใช้เป็นของ NEXON ครับ
NEXON ทั้งหมดเลย
ครับผม
อาจารย์มีทั้งหมดกี่ใบ
8 ใบครับผม
8 ใบ 8 ใบนี้นะครับพี่น้องดอก NEXON หมดเลย 18 นิ้วนะครับ แล้วเสียงกลางล่ะครับ ให้ใครตีให้
เสียงกลางก็เป็นพี่ชายตีให้ครับ
ที่ชลบุรีเหมือนกัน
อยู่หนองมะเขือครับ
อ๋อน้องมาอ๋อที่บุรีรัมย์บ้านเราเนี่ยนะ
ครับผม
โอเคเลย อาจารย์ออกแบบให้แล้วให้แกตีหรือว่าแก
คือแกทำใช้เองครับ
ออกแบบให้
แล้วก็ไปเจอก็เลย แกก็เลยทำให้ด้วย
อ๋อ
ประมาณเนี้ยพ่วงไปกับของแกครับ
ครับผม
ก็เลยพ่วงกัน
ดอกลำโพง
ดอกลำโพงเป็น 12 นิ้วครับ
ครับผม
เป็นดอก Eminance KAPPA Pro 12A ครับผม
Eminance KAPPA Pro
ครับผม
อุ๊ยแจ๋วเลยครับพี่น้องใช้ของเลยครับแล้วเสียงแหลมนะครับอาจารย์
เสียงแหลมเป็น P750 ครับ
แจ๋วนะ อุปกรณ์แต่ละชิ้นที่อาจารย์ใช้
จะเล่น 2 ทางครับ
วันนี้ 2 ทางมี network ไหม
มีครับผม
ของ
ของ Pico A1 ครับ
ของ Pico A1 ครับผม วันนี้ 2 ทางนะครับ พี่น้องอาจารย์เล่น 2 ทางครับผม คุณภาพล้วนๆเลยเจ้านี้นะครับ คัดสรรของใช้ของตัวเอง ถามจริงรับงานไหมอาจารย์ งานนอก
ถามว่ารับไหมส่วนมากเราคืองานหลักของเราต้องยอมรับก่อนว่าธุรกิจของเราเป็นขายปลาซะส่วนใหญ่
ครับ
นอกจากจะ
เป็นพี่น้อง
ไม่ได้ขายปลาหรือว่ามีเวลาว่างจริง ๆ ก็จะได้รับครับผม
อ๋อ ก็คือถือว่าอันนี้มันเป็นความชอบ
ครับผม
แต่ถามว่าให้รับงานจริงๆ คือมันต้องดูเวลาว่าเราว่างจากการทำปลาหรือเปล่า ถูกปะ
ครับผม
เพราะมันเป็นธุรกิจหลักตรงนั้นเนาะ
ใช่ครับ
เงินมันอยู่ตรงนั้นมากกว่าถูกไหมนี่ความชอบคือมันเป็นความชอบส่วนตัว
ครับ ครับผม
เราก็เลยซื้อมาด้วยความชอบของเรา
ครับผม
เล่นด้วยความชอบนะครับพี่น้อง เย้อ่ะได้เวลาฟังเสียงแล้วครับอาจารย์
ครับผม
ผมคิดว่าสันไทยน่าจะดังนะครับ <laughs> เอาใครที่อยากชมหนังนะครับ ก็วันที่ 7 วันที่ 8 ก็มาได้นะครับ ที่บ้านโคกเพชรนะครับ ที่สำนักงานทวีชัยโปรโมชั่นนะครับ ประมาณ 6 จอครับพี่น้องนะครับ 6 จอครับวันที่ 8 นะครับ 6 จอ เดี๋ยวเรารอฟังเสียงครับผม ยอดครับผม โอ้ สันไทยกระพือเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวให้อาจารย์เลือกเพลงอีกสักหนึ่งเพลงครับผมนะครับ พอแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ พอแล้วนะเกรงใจ พ่อแม่พี่น้องเขาด้วยนะครับผมนะแต่แกไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับแต่ว่า สันไทยมันดังมากครับผมนะครับเจออัดเข้าแบบเต็มๆนะครับ ถือว่าเป็น เสียงที่คุณภาพมากเลยนะครับ ยิ่งเพลงเมื่อกี้เพลงที่2เมื่อกี้นะสุดยอดมากเลย แจ๋วเลยครับ ดอกก็ดอกคุณภาพด้วยนะครับเจ้านี้คัดสรรมาใช้นะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ จานสายยาวกี่เมตรครับ
สายยาว 25 เมตรครับ
25 เมตรเป็นยี่ห้อ
น่าจะเป็น Pro Connect หรือเปล่าครับ น่าจะ ใช่
Pro Connect ใช่ไหม
ใช่ครับ
เม็ดเท่าไหร่ครับอาจารย์นี่ที่ซื้อมา2 คูณ 2.5 นะครับ
ตัวนี้น่าจะอยู่ม้วนละประมาณ 4,000 กว่าบาทครับถือว่าคุณภาพถือว่าใช้ได้นะครับสายตัวนี้
ม้วนละ 4,000 กว่าบาท คุณภาพถือว่าโอเค
ครับผม
อันนี้ใช้ทั้งเบสทั้งกลางแหลมเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นสายอะไรครับนี่สายไฟบ่
สายไฟครับดึงมาจากหม้อครับ
สายไฟ อ๋อ แจ๋วเลยครับนะครับเดี๋ยวดูข้างหลังก่อนแล้วกันครับพี่น้องนะครับ นี่ฮะที่อาจารย์ใช้นะครับ แจ๋วครับ โหลด4โอห์มเฮ้ยโหลด2โอห์มคือ4ใบ โอ้ สุดยอดครับ อ่ะ ฝากเครื่องเสียงไหมอาจารย์เผื่อ
ฝาก
มีวันว่างตรงกับวันเจ้าภาพ
ปลาส้มดีกว่าครับ เพราะว่า
ฝากปลาส้มอ่ะ
คือธุรกิจเราเป็นธุรกิจขายปลาซะส่วนใหญ่
ครับผม
ครับผม ก็ถ้าสนใจปลาส้มหรือว่าปลาสดก็สามารถติดต่อได้ ครับผมอุดม 0922044522 ครับ
เฟซบุ๊กละอาจารย์
Facebook ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ
เบอร์โทรดีกว่าเนาะ
ครับผม
ตามที่ให้ครับผมอ่ะจากนั้น
อยากได้ปลาสดหรือว่าปลาส้มปลาแปรรูปปลาแดดเดียวเรามีทุกอย่างครับ
ลองติดต่อพูดคุยได้
ครับผม
ไม่ว่าจะซื้อไปจำหน่ายต่อ
ครับผม
หรือว่าซื้อไปจัดงาน
ครับผม
ได้หมดเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรอีกรอบสิครับอาจารย์
ครับ 0922044522 ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์อุดมโชคมาอุดม sound ครับบ้านอาจารย์อยู่บ้านโคกเพชร
ครับผมอยู่
โคกเพชรเสม็ดนี่แหละเสม็ดบุรีรัมย์ครับผมอ่ะขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้ต้องขอบคุณ เสียอาจารย์เดี๋ยววันงานมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ วันนี้มีมาอีกจอแล้วครับ นิวอรัน
นิวอารันมาด้วย
โทรมาแจมอีกขอแจมด้วย
โอ้พื้นที่จะพอไหม
ก็จอเล็กจะให้ล่นมาทางเวทีคอนเสิร์ตครับ เพราะไอเวทีดนตรีวันที่7กลางคืนเขาก็กบหมดแล้วพอวันที่8น่าจะขยับมาทางได้
อ๋อครับ
จับทางนี้ได้สัก3จอเนาะ
ครับ
จอเล็กได้เนาะ จอใหญ่ก็ลงฝั่งนี้จอก็ลงไม่เกิน10 เมตรหรอก
ครับผม ก็ฝากด้วยแล้วกันใครที่อยากมาดูหนังเนาะ มาดูหนังก็วันที่7วันที่8วันที่8ก็ประมาณ7จอแล้วนะ7จอแล้วเนาะ วันนี้ต้องขอบคุณ พี่ต๋องด้วยนะครับ ที่ทักมาให้ผมมาฟังระบบเสียงของอุดม sound นะครับแจ๋วเลยครับผม อ่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันเสียยันสวัสดีครับผม สวัสดีครับอ่ะ สวัสดีครับ